ก็แค่ไส้ทาโกยากิ แล้วใครจะไปรู้ ว่ามันคือไส้อะไร
ตรงนั้นแหละต้นสนเช็ดถูให้สะอาดเลยนะ ค่ะคุณลุง
ฉันเป็นพนักงานที่ทำงานอยู่ร้านนี้ แต่ ร้านนี้ก็มีอะไรแปลกๆ เพราะทุกคนที่ได้ลองชิมทาโกยากิของร้านคุณลุง ทุกคนจะต้องกลับมาซื้อ แล้วทุก 18 นาฬิกาจะมีกล่องปริศนา มาวางไว้
ต้นสน ค่ะคุณลุง ไปเอาของที่หลังร้านให้คุณลุงหน่อย ย้ำนะ ห้ามเปิดห้องใต้ดินเด็ดขาด ค่ะคุณลุง ฉันเตือนเธอแล้วนะ ค่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคุณลุง ต้องห้ามฉันเข้าไปในห้องใต้ดินด้วย
นี่สินะ ห้องลับที่คุณลุงพูดถึง ฉันจะลองเข้าไปดีไหมนะ ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว เข้าไปเลยแล้วกัน นี่มันร่างคนนี่ เหยียบแล้ว นั่นมันกล่องที่ทุก 18 นาฬิกาจะวางไว้นี่ อย่าบอกนะว่า นี่คือสูตรไส้ทาโกยากิลับของคุณลุง <laughs> รู้ความลับของฉันแล้วสินะ มันก็คงต้องมาเป็นเนื้อให้ฉันแล้วสิ